สวัสดีครับ ผม ทีAF6 นะครับ พิธีกรรายการ ทรูปลูกปัญญาดอทคอม นะครับ เมื่อวันที่ 20 คือวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ผมนะครับ แล้วก็มีออฟนะครับ จากวงการบันเทิงนะครับ แล้วก็มีว่าน AF5 ด้วยนะครับ วง 1 2 3 Soul ก็เราเป็นตัวแทนจาก AF นะครับ ไปร่วมกับคลื่นวิทยุ seed FM นะครับ ไปลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวอยุธยานะครับ ก็ได้ไปสัมผัสจริงๆว่าชาวอยุธยาที่เขาประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่เนี่ย เขามีปัญหาอะไรบ้าง เขาอยู่กันยังไง แล้วเราก็ได้นำถุงยังชีพไปฝากตามบ้านต่างๆด้วย โดยมีพี่ๆทหารเรือนะครับ ให้ความสะดวกทางด้านการขนส่งนะครับ ซึ่งก็มีศิลปินมากหน้าหลายตาจากหลายๆค่ายไปด้วย ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศในวันนั้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพว่าวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วนะครับไปโหลดเพื่อเตรียมการที่จะให้พวกเราลงเรือแล้ว เราจะลงเรือใหญ่เราจะลงเรือเล็กไปขึ้นเรือใหญ่นะครับ
วันนั้นนะครับ เราก็มี พี่อ้นนะครับ
ไปที่วัดท่าการร้อง
พี่แม็กซ์ แล้วก็พี่เบิ่มนะครับ
จากนั้นจะ
ซึ่งเป็นทหารเรือ
ขึ้นเหนือล่องใต้
3 ท่านที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ
เนื่องจากว่าขณะนี้เขาเอาของไปแจก
รวมถึงพี่ตุ้ยซึ่งเป็นบอสใหญ่ของ
มาประมาณ
seed FM ด้วยนะครับ
35,000 ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับ 35,000
วันนั้นเราไปตั้งต้นกันที่วัดท่าการร้องนะครับ
เกือบ 40,000 ถุงแล้วนะครับแต่ความจำเป็นยังต้องอีกหลายหมื่นถุง
โดยเริ่มต้นจากการโดยสารโดยรถทหารเรือนะครับ
เยอะมากเลยนะครับ นี่คือหนึ่งอำเภอเท่านั้นเอง
ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะฮะ
แต่เหตุผลที่กองเรือได้รับที่นี่เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากเนื่องจากมันเป็นแม่น้ำนึกออกไหมฮะแต่ถ้าอำเภออื่นเนี่ย
รถสีเขียวๆ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสูงกว่ารถปกติถึง 2 เท่าทีเดียว ทำให้เราสามารถลุยน้ำท่วมไปจนถึงจังหวัดอยุธยาได้นะครับ
ฐานบกเข้าอยู่ นะครับฐานบกเขาอาจจะมีเรือแบบไม่ใช่แบบของเราก็อาจจะเป็น
แล้วก็
เรือยางเรือ40แรงเลยก็เข้าได้แต่ตรงนี้น้ำมันแรงมากนะครับ
ขึ้นรถ ของพี่ๆทหารเรือนี้ไป แล้วก็ไปลงเรือเล็กกันก่อนนะครับจากนั้นก็
งั้นก็เลยเล่าให้น้องฟังว่า เวลาไปที่นู่นนะครับก็ต้องชูชีพเป็นหลักนะครับชูชีพสำคัญนะครับ
ไปสมทบกันที่เรือใหญ่ที่วัดท่าการร้อง พอเราขึ้นเรือใหญ่เสร็จแล้วนะครับ
เอาความปลอดภัยเป็นหลัก
เราก็แบ่งกันเป็น
จากนั้นแล้วก็เราจะเดินทางเนี่ยพี่โอ๊ตก็บอกให้นำขึ้นบก
2 ทีมนะครับ ขึ้นเรือใหญ่ 2 ลำ
นะครับเพื่อตัวนี้ด้วยนะครับ
ลำหนึ่งขึ้นเหนือ อีกลำหนึ่งก็ล่องใต้นะครับ
ให้ mark ตำบลที่นะครับ ว่าลองดูซิว่าสัก4 3 4 5ตำบลอบตเนี่ย
พี่อ้นได้อธิบายว่าตอนนี้ได้แจก
ไม่ก็ได้ แล้วก็เขาตั้งแคมป์เลยวันนี้พี่จะซื้อเสื้อเรารักในหลวงมาด้วยนะครับ
ถุงยังชีพไปแล้วประมาณ 40,000 ถุงนะครับ
ถ้าเกิดสมมติมีอยู่ 50 คนเนี่ย
แต่ทั้งหมดนี้เป็นจำนวนของแค่อำเภอเดียวเท่านั้น
เราให้เขาใส่เลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายออกทีวีด้วย
นะครับ ที่พี่ๆทหารเรือได้รับผิดชอบอำเภอเมืองนี้เพราะว่า
คำว่ารักในหลวงด้วยพี่อ้นฝากด้วยนะครับตรงนี้
ตรงนี้เป็นแม่น้ำอยู่แล้วนะครับเป็นแม่น้ำป่าสัก
เสื้อมาทำทุกอย่างเรียบร้อยนะครับที่แม็กซ์จัดสรร
แล้วก็เป็นแม่น้ำลพบุรีได้มาบรรจบกันนะครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเรือขึ้นเหนือลำหนึ่งล่องใต้ลำหนึ่งเนี่ย
ทำให้ แม่น้ำตรงนี้ ยิ่งเชี่ยวกว่าปกติมากน้ำขึ้นสูงกว่าปกติมากนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะไปกับเรือนะครับเรือนะครับก็คงจะใกล้เวลาเดียวกัน
ก็เลยได้รับผิดชอบตรงนี้ไป ส่วนอำเภออื่นๆก็มีพี่ๆทหารบกพี่ๆทหารอากาศรับผิดชอบไป
ไปกับเรือเรือหนึ่งลำเนี่ย สามารถโหลดถุงได้ประมาณ 15-20 ถุงเรือยางเนี่ยนะครับ
นะครับ
แล้วน้องก็ลงได้ประมาณ 4-5 คน
ทีนี้กลับมาตรงเรื่องเรือบ้างนะครับ
นะครับสลับกันทำอย่างนี้นะครับ
เรือแบ่งเป็น 2 ลำ
เรือมีประมาณ10ลำ 8 ถึง
ลำหนึ่งขึ้นเหนือนะครับ ลำหนึ่งล่องใต้แต่ละลำก็
10 ลำก็จะวิ่งเนี่ย ล่องไป
จะมีเรือยางด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดมีประมาณ
ไล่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 ไปเรื่อย
10 ลำด้วยกัน
นะครับเราจะไปเห็นความยากลำบากของคน
เรือยางแต่ละลำนี้สามารถโหลดถุงยังชีพได้ประมาณ 15-20 ถุงครับ
นะครับซึ่งเป็นเพียงแค่ จุดเดียวอำเภอเดียวอำเภอเดียวแล้วก็เป็นส่วนเดียวเท่านั้นเองเกาะเมืองนะครับ
จุคนได้ประมาณ 4-5 คนนะครับ
นี่คือจุดที่เจริญที่สุด
เรือยางนี้ก็จะ แยกย้ายกันไปตาม
ในสมัยอดีตนะครับก็คือเกาะเมืองแห่งนี้
เรียกว่าบ้านต่างๆนะครับ เพราะว่า
นะครับ ก็เลยเล่าให้น้องๆฟังว่า
เรือใหญ่นี้ไม่สามารถ
ที่เราจะเดินทางเราจะไปทำลักษณะนี้นะครับ
ซอกแซกไปตามซอยต่างๆได้
น้องจะไปเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่อ้นบอก
ก็จะมี ศิลปินเรานี่แหละที่ลงตามเรือยางแล้วก็กระจายกันไปนะครับ
กับตุ้ยกับพี่ยุ้ยมาว่าให้เอาอาหารกล่องไปด้วยเอาอาหารอะไรไปแจกเขาด้วยอย่าเอาเฉพาะแค่ไอ้ของยังชีพเพราะว่าเขาอยากทานข้าวอยากจะอะไรต่ออะไรนะครับ
ก็จะโหลดถุงยังชีพไปประมาณ 10-20 ถุง เพื่อไปแจกจ่าย ตามบ้านต่างๆนะครับ
มันข
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับขณะที่เรากำลังเดินทางไปจังหวัดอยุธยานะครับโดยรถของพี่ๆทหารเรือซึ่งแบ่งเป็น3คันด้วยกันนะครับผมอยู่คันที่2ก็มีศิลปินต่างๆอยู่ในรถด้วยนะครับเช่นวง Slot Machine วงลิปตาแล้วก็จุ๋ยๆนะครับ จริงๆแล้วการเดินทางนี่ควรจะถึงภายในชั่วโมงครึ่งนะครับอย่างที่พี่อ้นบอกแต่ว่าก็ใช้เวลาไปประมาณ3ชั่วโมง เศษทีเดียวสำหรับขาไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วควรจะ ถึงเร็วกว่านี้อย่างที่บอกแต่เนื่องจากมีรถจอดอยู่บนทางด่วนมากนะครับทำให้กีดขวางการจราจร ทำให้เราเดินทางลำบากก็อยากจะให้ทุกคนมีจิตสำนึกสาธารณะด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนขากลับนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายว่าผมไม่สามารถบันทึกภาพระหว่างที่กำลังปฏิบัติการอยู่บนเรือได้ เพราะว่าเป็นห่วงเกี่ยวกับของมีค่านะครับรวมถึงมือถือว่าอาจจะตกน้ำได้ พี่ๆทหารเรือก็เตือนมานะครับทำให้ไม่ได้เอามือถือไปถ่ายทำด้วยแต่จริงๆแล้วอยากจะให้สัมผัสถึงภาพตอนที่กำลังอยู่บนเรือมากเลยจะได้เห็นว่า พี่ๆที่เขาลำบากจริงๆเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำนี่ลำบากมากๆเลยเพราะน้ำเชี่ยวมากเพราะน้ำสูงมากหลายๆบ้านมิดชั้นหนึ่งเรียกว่าต้องอยู่อาศัยกันแค่ชั้น2ชั้น3เท่านั้นนะครับ บ้านไหนไม่มีเรือก็จะยิ่งลำบากกันไปอีกเพราะว่าจะ ลำบากที่จะมารับถุงยังชีพจากเรือได้นะครับผมก็เลย บันทึกภาพขากลับมาแทน ซึ่งก็นี่เป็นบรรยากาศในตัวเมืองนะครับก็จะเห็นว่า น้ำสูงประมาณเกือบครึ่งตัวนะครับ พี่ๆชาวบ้านแถวนี้ก็ยังมีขวัญกำลังใจดีอยู่นี่ครับมี พี่คนหนึ่งลุยน้ำมานะฮะน้ำสูงประมาณเกือบครึ่งตัว เท่าที่เห็นนะครับขากลับก็พี่ๆเขาก็ยังมีขวัญกำลังใจดีอยู่แต่ก็เชื่อว่า ยังต้องการถุงยังชีพอีกมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปแค่อำเภอเดียวก็ใช้ถุงยังชีพไปแล้วกว่า 40,000 ถุงนะครับ ยังไม่รวมอำเภออื่นๆอีกเพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่ายังมีคนที่เขารอความช่วยเหลือจากพวกเราอีกมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้แล้วก็อยากจะฝากเตือนถึง ทุกๆคนเลยนะครับว่า เรื่องน้ำท่วมนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากบางคนอาจจะยังไม่ท่วมก็จริงแต่ก็ควรจะระมัดระวังตัวไว้นะครับควรจะติดตามสถานการณ์ตลอดนะครับ เรียกว่าเป็นรายชั่วโมงรายนาทีเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีการวางแผนรับมือล่วงหน้าด้วยมีการตุนสิ่งของที่จำเป็น ไว้เท่าที่จำเป็นนะครับก็เป็นห่วงถึงเพื่อนร่วมประเทศคนอื่นๆด้วยอย่าตุนมากเกินความจำเป็นนะครับยังไงก็อยากให้วางแผนรับมือล่วงหน้ากันเพราะไม่แน่ว่าจะเกิดกับเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับและสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เดี๋ยวที่จะฝากลิงก์ต่างๆที่เป็นความรู้ทางอินเทอร์เน็ตไว้นะครับอยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปทีมาจนจบครับ
จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป